ธรรมสวัสดี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง จะได้มาชี้แจง หลักธรรมในหมวดที่ห้า วันนี้เรื่องอะไร วันนี้ก็ เรื่อง เวสารัชชกรณธรรม ก็เรียกว่า ธรรมติด ธรรม ทำความกล้าหาญห้าอย่าง ทำไรแต่ สร้างความกล้าหาญให้กับเราห้าอย่างนะ หนึ่ง ศรัทธา ศรัทธาในนี้คือเชื่อ สิ่งที่ควรเชื่อนะไม่ใช่ว่า เราเชื่อเชื่อไปทุกสิ่ง เชื่อไปแบบอมไห้ไม่ใช่นะครับ เรา เชื่อในสิ่งที่เราควรเชื่อสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ มันพิสูจน์ได้ ทุกวันนี้ในความเชื่อนี่ก็น่าเป็นห่วงครับน่าเป็นห่วงทุกวันนี้ เพราะเชื่ออะไรก็ไม่รู้บางคนนะบางคนบางท่าน ไปเอา ป่าปลูกต้นไม้แปลงรูปต้นมงต้นไม้ไอ้นู้เออว่ามันศักดิ์สิทธิ์ปานนั้นศักดิ์สิทธิ์ปานนี้ตอนนั้นศักดิ์สิทธิ์ปานนั้น อะไรออกมา ไม่สมประกอบศักดิ์สิทธิ์เออ มันยีศักดิ์สิทธิ์หรือไม่สมประกอบแล้วนะตัวเราเนี่ยแหละศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแต่เราสมประกอบนะคว้ากว่านะเราก็ควรเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ไม่ใช่ว่าเชื่อเม็ดเปื่อนแรงไรเราก็เชื่อไปเม็ดเนี่ยพวกพิษไม่รู้ละนั่นคว้ากว่าไอเราคิดนะไอ้คิด คิด ความเชื่อนี่สำคัญนะถ้าเราเชื่อแบบผิดๆเราก็จะทำแบบผิดๆเชื่อแบบถูกเราก็จะทำแบบถูกนั่นเราก็ส่งให้เราไป ในสิ่งที่เราทำนั่นแหละ กับความเชื่อนี่นะครับฝากไว้ฝากไว้สอง ศีละศีละคือศีล ศีลคือการรักรักษากายวาจา ให้เรียบร้อย การรักษาแต่เราอยู่ในศีลศีลห้า ศีลศีลห้านี่แหละคือเราก็ รักษากายวาจา ของเราให้เรียบร้อยอยู่ตลอดคือเราไม่ผิดศีลเป็นปกติ ก็ว่าศีลนี่คือปกติก็ว่าศีลคือปกติ เราก็เป็นคนปกตินี่แหละปกติใจชีวิตดำเนินชีวิตปันเพื่อเราก็จะไปเป็นนั้น แต่แต่เรา เรารักษาศีลโดยที่เราไม่รู้ตัวนะเราแต่เราเป็นคนปกติไปเราไม่ ผิดแปลกไม่ทำอะไรแวกแวกนั่นนั่นไปนี่ก็อย่างที่สอง สาม ปาอุปาอุสัจจะ ความเป็นผู้ศึกษามากอันนี้เราก็ต้อง เราก็ต้อง ศึกษานะครับศึกษาทุกวันนี้ แต่เราไม่ ขาดการศึกษาเราก็ไม่ทันโลกก็เดี๋ยวไม่ทันโลกถ้าเราขาดการศึกษาเราก็จะอยู่แบบไม่ทันโลก ต่างโลกปันพืชเราก็ ต้องรู้ด้วยไม่ใช่ว่าเออเรา เอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้ต้องทุกวันนี้ต้องควบคู่กันไป ความรู้เนี่ย ความรู้นี่ก็ การศึกษานี่ ก็ศึกษาจากจากได้ไล่สิ่งไล่อย่างจากการฟังจากการอ่าน จากการแล แลเป็นแบบอย่างแลเป็นตัวอย่างก็เป็นการศึกษาครับการศึกษาศึกษาตรงนี้เราไม่ได้ศึกษาใน ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเราศึกษา แบบโลกกว้าง แบบแบบไม่มีขอบเขตนะ ไอ้นั่นแต่ว่ามันเป็น ความรู้เป็นความ ดี ที่จะ ช่วยเสริมสติปัญญาของเราเราก็ศึกษาไป แล้วนำมาปฏิบัติสิ่งไหนแต่ว่ามันไม่ไม่ดีศึกษาแล้วมันไม่ดีเราก็ไม่ต้องนำนำมานำมาปฏิบัตินี่ก็เป็นว่า ผู้ฝึก เป็นผู้ศึกษามากจัดเป็นปาอุสัจจะ เซ วิริยารัมปะวิริยารัมปะนี่สำคัญนะครับ อันนี้คือการ ปรารภความเพียร การปรารภความเพียรนี่เราต้อง เรานั่นอะไรก็แล้วแต่นะคือเราต้อง ไม่ย่อท้อเราต้องทำได้ทุกวันเราต้องต้องทำให้ได้ทุกวัน ถ้าเราทำไม่ได้คือเราขาดความเพียร ไอ้นี่อย่างที่ห้าสำคัญมากอย่างที่ห้าเนี่ยอย่างที่ห้านี่สำคัญมากคือกะปัญญา รอบรู้สิ่งที่ควรรู้ รอบรู้สิ่งที่ควรรู้ สิ่งที่ควรรู้ไว้ได้มั้งคือ ควายที่เป็นควายกุศลนั่นแหละควายที่เป็นควายกุศล ทำแล้วเอาศึกษาแล้ว ทำให้มันสงบสุขนี่ก็เรียกว่า เป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นความเห็นชอบ ความรู้ในสำคัญนะความรู้แต่ว่าความรู้อย่างความรู้อย่างเดียวเนี่ย รอบรู้สิ่งที่ควรรู้นี่คือ อันไหนที่ไม่ดีเราก็รู้นะไม่ใช่ทุกคนไม่รู้รู้ แต่เราไม่ทำรู้แล้วเราไม่ทำเราก็ จะทำแต่สิ่งดีๆนี่ก็เรียกว่าคนมีปัญญาครับรู้จักอยู่ รู้จักอยู่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและผู้อื่นตัวเป็นผู้มีปัญญานะ อืมนั่นคือ นั่นอาซิงนะครับอาซิงใน เวสารัชชกรณธรรมคือทำทำความกล้าหาญห้าอย่าง สัตตา เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อใจสติปัญญาพิจารณาด้วยเอตแอ่งความเชื่อไม่งมหาย ศีละคือสิ้นรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ทำตน ให้เป็นคนมีระเบียบวินัย พาหุสัจจะพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ต้องให้รู้จริงไม่ใช่ว่ารู้แบบหลวกๆไม่ใช่นะต้องให้รู้จริง วิริยารัมภะ มีความเพียรพยายามมุ่งมั่นไม่หวั่นต่ออุปสรรคเกิดอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ย่อท้อ มุ่งมั่น ต่อไป ปัญญารอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ วิทยาการใดอันจะเป็นประโยชน์แก่ตน พึงค้นคว้าใจสติปัญญาศึกษาให้รอบรู้ในสิ่งนั้นๆนี่ก็ หมวดปัญญานะเมื่อในข้อที่ว่าปัญญา นั่นคว้ากวายนะครับคว้ากวาย ตามห้าอย่าง ตามความกล้าหาญให้กับเรานะนะ คือนี่แหละอาอย่างนี้แหละสัตตาศีลเปาสัจจะ วิริยะรัมภะปัญญา เรามีข้อไหนขาดข้อไหนเราก็ ทำให้มันกรอบทำให้มันกรอบถ้าเราทำให้มันกรอบเราก็อยู่กับสังคม ทุกวันนี้ได้แบบสงบสุขแบบสบายสบายเลยกับไม่เดือดร้อน อะไร นั่นควักวายนะควักวายธรรมะสวัสดี